สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มาอยู่กันที่ทุ่งนาอีกแล้วครับท่าน ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย topic เลยนะ ซันวงศธร พระเอกตาสวยต่อยอดอุตสาหกรรมบันเทิงได้อย่างไรบ้าง เอ๊ะอย่างไรดี เอ๊ะยังไงดี พระเอกตาสวยคนนี้ต่อยอดให้กับอุตสาหกรรมบันเทิงได้อย่างไร เราคงจะเห็นผ่านตากับ เรื่องราว ต่างๆเนาะในเรื่องของงานใช่ไหมครับ ว่า ซันเนี่ยก็ทำอะไรบ้าง ก่อนที่จะมาอยู่กับแพรวพราวเนี่ย ก็เป็นพระเอก ช่อง 7นะแล้วก็เล่นละครกับซีจิวัฒน์ ก็ดูผ่านตากันไปกับความสามารถร้องเพลงประกวดไมค์ทองคำ เดี๋ยวเหนื่อย <coughs> พักแป๊บหนึ่ง อ่ะระดามางี้มาระดามาเร็ว นี่ ฤดีอยู่นี่ ไประดาไปเร็ว คือ เรื่องของอุตสาหกรรมนะครับต่อยอดอะไรได้บ้าง อุตสาหกรรมบันเทิงจริงๆต่อยอดได้เยอะนะเกี่ยวกับการ ที่อยู่ในสังคมแบบเนี้ยออกงาน ต้องเจอผู้คน หลากหลายหลายหลากนะครับ connection สำคัญมากๆเลยนะ connection การรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญมากๆจึงจำเป็นต้องมีความ นอบน้อม ในทุกโอกาสที่ออกงานนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นแพรวเป็นซันเนี่ยอันนี้พูดถึงกรณีของซันก่อนแล้วกันเวลาออกงานเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าน้องเขาน่ารักมีกิริยามารยาทที่ดีมากๆเลย เวลาออกงานเนี่ยทุกคนก็จะชอบเขาเนาะในเรื่องของมารยาทในเรื่องของการถ่อมตัวในเรื่องของ ทัศนคติของผู้ชายที่ชื่อซันวงศธรนะครับ ตรงนี้คือดีมากๆมันเป็นจุดต่อยอดของอุตสาหกรรมบันเทิงยังไงอะต่อยอดยังไงรู้ยัง ก็ต่อยอดในเรื่องของการวางตัวไง เวลาเห็นการวางตัวที่ดีเห็นเรื่องของ mindset ที่ดีมารยาทที่ดีเนี่ย วงการบันเทิงเขาชอบ คนที่ถ่อมตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ เขาชอบคนที่ไม่รู้มาก นายจ้างผู้ว่าจ้างที่มีเงินเยอะ เขาชอบครับ เขาอยากเห็นศิลปิน ลักษณะที่ไม่ถ่อมตัว ที่ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยต่อยอดให้ตัวเอง อยากเห็นพัฒนาการอยากจะป้อนงานให้เยอะคือมันมีความเอ็นดูไงครับเขาเรียกว่าเมตตามหานิยม มีความเอ็นดู จากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่รัก นะครับไปที่ไหนมีแต่ผู้ใหญ่ชื่นชมนู่นนี่นั่นสารพัดเห็นไหมครับทำไมน้องซันถึงได้ใจพยกมายก เพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนปากหวานหรือเปล่าเป็นเด็กปากหวานหรือเปล่าเอาแล้วเราอยากให้ลูกหลานเราปากหวานหรือเปล่าล่ะ หรือว่าเราจะเลี้ยงลูกหลานให้เราปากร้าย หรือยังไง เราเลี้ยงเด็กเลี้ยง คนคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ กว่ามันจะโตขึ้นมาเนี่ยนะ <laughs> มันจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเนี่ย ไอคนที่มันปากไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยเลี้ยงให้มันเป็นคนพูดดีๆพูดจาเพราะๆพูดจามีหลักการพูดจามีเหตุและผล พูดจาที่นอบน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ถามว่าคุณไม่ชอบเหรอครับ ให้คนมันปากหวานมันก็ดีกว่าคนที่ พูดจาไม่ดีใส่คนอื่นนะ เราไม่ต้องมาบอกนะว่าปากหวานก้นเปรี้ยวไม่ต้องพูดนะครับเพราะว่าปากหวานเนี่ยก็คือปากหวานจบ นะ ปากหวานพูดเพราะจบ คือไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคิดเยอะแล้วปวดหัวปวดสมอง ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับ วงการบันเทิงอุตสาหกรรมเขาชอบคนแบบนี้ หลายคนบอกว่าเอาชอบคนตอแหล แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาตอแหลถูกไหม มึงไม่รู้ มึงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คือไม่ต้องมาพูดนะครับ อยู่วงการเนี่ยมันต้องมีอะไรฮะ มี mindset สัมมาคารวะต้องมีแล้วหนึ่ง การยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่น้องซันมีหมดทุกข้อเลยอะ น้องซันมีหมดเลย mindset ดีเกินอายุ ยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะเวลาออกงานเนี่ยไอแอนเพื่อนแอดดิวเนี่ยไปเห็นตัวจริงโอ้ยตัวจริงน้องไหว้หลายคนมากไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่น่ารักมากๆโดยเฉพาะตาเนี่ยโคตรสวยเลย เป็นผู้ชายที่ตาสวยมากนะครับซันเขาตาสวยตาแขกแต่เขาไม่ได้มีเชื้อผสมแขกเลยฮะ เป็นคนไทยเนี่ยแหละ เหนื่อย ชัยนาทเนาะชัยนาทคนหน้าตาดี จะต่อยอดให้กับอุตสาหกรรมบันเทิงอย่างไรล่ะต่อยอดได้เยอะครับงานโฆษณาเอ่ยโอ้ยถ้ากับแพรวๆนะบอกเลยว่าโอ้โหรายได้มหาศาลมาก กอบโกยนะครับตอนนี้ก็กอบโกยเรื่องงานไปก่อนออกงานต่างๆนะตอนนี้แพรวๆก็ชอบลิเกนะครับ ซันเขาก็เต็มที่กับงานลิเกของเขา อีเวนต์เยอะ ได้อยู่นะ เราต้องผลักดัน S&P นะครับต้องผลักดันให้ถึงที่สุดไปให้ไกลที่สุดทั้งงานโฆษณา โอ้โหต่างๆได้อยู่นะครับพรีเซนเตอร์อ่ะใครมีพรีเซนเตอร์ดีๆก็เข้ามาเลยซันแพรวได้อยู่นะฮะตอนนี้ก็ขาย สินค้าของตัวเอง S&P อะไรอ่ะปลาร้านะครับ ปลาร้าทอด เครื่องสำอางนะครับ ทำได้ทุกอย่างครับบอกเลยทำได้ทุกอย่าง S&P เนี่ย น้องซันเนี่ย มี เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเหนื่อย <laughs> น้องซันแกมีจุดที่ เป็นจุดเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือน star ดวงหนึ่งอ่ะเป็นดาวดวงหนึ่งที่ก่อกำเนิดขึ้นมาเพื่อที่จะ สร้างให้เขาได้ทำอะไรที่หลากหลายนะครับเหมือนฟ้าส่งเข้ามาเพื่อ ทำอะไรได้หลากหลาย ฟ้าเลือกร่างของเขาให้ทำอะไรได้หลายอย่าง นะเป็นพระเอกก็ได้เป็นตัวร้ายก็ได้เป็นตัวโกงก็ได้ นะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่จับแต่งอะไรได้หมดจะใส่สูทก็หล่อจะใส่ชุดลิเกก็ดูดีจะแต่งตัวเป็นดาวร้ายหรือจะใส่ชุดกีฬาก็ดูเท่พรีเซนเตอร์ถ่ายแบบนิตยสารภาพนิ่งได้หมด ลุคพระเอกครับพระเอกเท่านั้น ไม่ต้องดราม่านะเพราะแอดดิพูดตรงครับ อยู่กับแพรวพราวเนี่ยก็เป็นคู่จิ้นมหาฟินมหาชนขวัญใจมหาชนนะครับ เป็นคู่ฟินคู่จิ้น และก็เป็นคู่รักได้ไหมแถมให้ก็ได้เป็นคู่รักได้ เพราะเขาพากันส่งเสริม เขาไม่ใช่คู่เวรคู่กรรม เขาเป็นคู่ที่ปรึกษาส่งเสริมซึ่งกันและกันมันก็น่าจะชื่นชมและก็น่าที่จะ เหมาะสมกันมากๆเลยนะตอนนี้ นะครับ ต่อยอดในอุตสาหกรรมการบันเทิงอย่างไรล่ะก็ต่อยอดในเรื่องของงานไงส่วนเรื่องของความรักก็ไปต่อที่อื่นถ้าเกิดว่ามีความรักที่ดีแล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยก็จบถูกไหมครับ ก็แค่นั้น เนี่ยแหละอุตสาหกรรมของน้องซันอุตสาหกรรมการบันเทิงนะ ของพระเอกตาสวย ต่อยอดอย่างไรก็ต่อยอดเรื่องงานได้หลากหลายโอ้โหเยอะมากๆครับ ถ้าน้องซันอยู่ช่องน้อยสีนะ ไปในแนวนักแสดงหลักนะครับก็จะได้อีเวนต์ พอแอดดิวเนี่ยเคยทำอีเวนต์มาก่อนรู้ว่าเขาทำยังไงนะงานอะ พอได้อีเวนต์นะครับ ถ้าเป็นแบบดาราดังๆนะเบอร์ใหญ่เงี้ยก็จะเรียกฟ้าเรียกฝนเรียกกระแสเรียกตากล้องชัตเตอร์นะครับทำให้มีคนเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ที่โชว์หน้างานเรียกว่าออกบูธ ได้เยอะพอสมควรแต่ว่า น้องซันเนี่ยเขาเป็น ขวัญใจมหาชนเขาเป็นพระเอกลิเก แล้วคำว่าพระเอกลิเกเนี่ยคุณอย่าไปดูถูกนะ พระเอกลิเกเนี่ยแม่งโคตรรวยนะอยู่ไปนานเนี่ย รวยนะครับ เขาพอใจกับสิ่งที่เขามีนะตอนนี้ซึ่งตอนนี้แพรวกับซันคือลงตัวแล้ว แต่ถามว่า ทางในเชิงอุตสาหกรรมการบันเทิงจะต่อยอดยังไงก็แน่อย่างที่แอดพูดเนี่ยแหละมันก็ต้องมีอยู่แล้วว่ามันก็ต้องต่อยอดได้แน่นอน มันต้องต่อยอดไปได้อีกไกลแน่นอนเพราะอะไรฮะ เพราะว่า เราก็ต้องดูที่ปัจจุบันและอนาคตนะครับต้องติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวใครมีเรื่องอะไรจะให้อดิวพูดนะครับบอกได้เลยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะจะวิเคราะห์ให้ฟัง นะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ใน EP ต่อไปแล้วกัน หลายคนถามว่าไอ้ดิวทำไมวิเคราะห์เก่งจังไอ้ดิวทำไมพูดเก่งจัง คือผมจบการวิเคราะห์มานะ การสื่อสารวิเคราะห์นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นเหมือนกับอาชีพที่ผมเรียนมาแล้วกันนะฮะ แล้วก็การวิเคราะห์เนี่ยคือเราไม่พาดพิงใครเนาะเราก็พูดกันตรงๆกันนะพูดตลอดความเป็นจริง อาดาจะใช้ลูกพ่อเหนื่อย นะครับ คืออยากให้น้องซันไปไกลกว่านี้ อยากให้ก้าวกระโดดไกลกว่านี้ และค่อยๆพัฒนาค่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ